เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมาพระมหาอานันต์ อานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองไพฑูรย์อินทศิลาประธานศูนย์ข่าวนคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชพร้อมทีมงานโรงทานพระเวสสันดรชาดกวัดเขาพระทอง และคณะสื่อมวลชนเดินทางไปเยี่ยมและช่วยเหลือนายระพีพงษ์ พันทิพย์แพทย์หรือหมึกอายุ สี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่ สองศูนย์หนึ่งทับสี่ หมู่หนึ่ง ถนนกรัฐมนตรีโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช หนุ่มยอดกตัญญูเช่าบ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง ซอยทุ่งข่าตำบลโพเสด็จ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชประกอบอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหาเลี้ยงดูนางละไม ขุนรัตน์หรือยายนา อายุ แปดสิบสาม ปี แม่บังเกิดเกล้าป่วยพิการโรคกระดูกเสื่อมเป็นอัมพาตขาขวาไม่มีเรี่ยวแรงกระดูกสันหลังคดงอหูหนวกและความจำเริ่มเสื่อมหลังจากที่นายระพีพงษ์โดนพิษโควิดทำให้ขาดรายได้จึงจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละ สองพันสามร้อย บาทล่าช้าจนถูกยื่นคำขาดให้ออกจากบ้านเช่าตนจึงตัดสินใจประกาศลูกไก่พันไก่ชนห้าตัวที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายและออกหาบ้านเช่าหลังใหม่เมื่อถึงบ้านพบนายระพีพงษ์และนางละไมหรือยายนานั่งอยู่หน้าบ้าน พร้อมสุนัขคู่ชีพสองตัวที่ทำหน้าที่คอยปกป้องดูแลนางละไมหรือยายนาช่วงนายระพีพงษ์หรือหมึกไม่อยู่ออกไปทำงานเบื้องต้นพระมหาอานันท์แบ่งเงินที่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คู่แฝดดารานักบุญ มอบสนับสนุนโรงทานพระเวสสันดรชาดกผลิตอาหารกล่องน้ำดื่มแจกจ่ายช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยโควิดโดยแบ่งมาช่วยเหลือเหลือนายระพีพงษ์และนางละไมจำนวน สามพัน บาทขณะที่นางกมลทิพย์กุลคง เจ้าของสวนส้มโฮทับทิมสยามในตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนังได้มอบเงินสดช่วยเหลือ ห้าพัน บาทให้นายไพฑูรย์อินทศิลานำมามอบให้นายระพีพงษ์นางละไมในโอกาสเดียวกันด้วยนางละไมหรือยายนากล่าวว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตนเช่าตึกเปิดร้านข้าวแกงน้ำชากาแฟในบขสนครศรีธรรมราชมีรายได้วันละกว่า ห้าพัน บาทโดยคนที่ไม่มีเงินก็ไม่ต้องจ่ายกินฟรีก็ได้ลูกค้ากินและค่อยจ่ายภายหลังก็มีจำนวนมากและเก็บไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ หลังตนป่วยเป็นโรคกระดูกเสื่อมขาขวาไม่มีเรี่ยวกระดูกสันหลังคดงอหมอห้ามทำงานหนักตนก็ไม่ได้ประกอบอาชีพค้าขายอีกเลยทรัพย์สมบัติอื่นๆไม่มีนายระพีพงษ์ลูกชายคนเดียวเลี้ยงดูมาตลอด เงินก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆจนต้องหาบ้านเช่าราคาถูกและเปลี่ยนบ้านเช่ามาเรื่อยมากระทั่งมาอยู่บ้านเช่าในสวนมังคุดเมื่อกว่าหนึ่งปีก่อนจนมาทราบว่าเจ้าของบ้านเขาไม่ให้อยู่อีกต่อไปตนเสียใจมาก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรรอนายรพีพงษ์หรือหมึกลูกชายหาบ้านเช่าใหม่ได้ก็คงออกจากบ้านเช่าหลังนี้ ดีใจมากที่มีพระสงฆ์และนักข่าวยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือซึ่งชีวิตของตนไม่รู้จะอยู่ได้อีกสักกี่ปี ก็เป็นห่วงนายรพีพงษ์หรือหมึกลูกชายแต่หากตนตายเชื่อว่าเขาคงหาเลี้ยงตัวเองได้ตนขอให้ทุกคนที่ช่วยเหลือตนและลูกพบแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไปขอให้มีโชคลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ยายนากล่าว